แกงคั่วหอยขมวันนี้นี่หอยขมตัดตูดแล้ว หางกะทิลงไปก่อนเลย กะทิก็มีหัวมีหางด้วยนะ อีกหน่อยก็มีมือ พริกแกงเผ็ด ลง ปรุงรสไปเลย ปลาชูเหมือนเดิมขาดไม่ได้ น้ำตาล น้ำปลา ซอส มันหอย ตามด้วยผงนัว มีอะไรก็ใส่เข้าไป รอให้กะทิแตกมันนิดนึง อ่ะนี่หอยจุ๊บเตรียมไว้แล้วตัดตูดเรียบร้อยไปลงไปเลย เป็นแกงคั่วหอยขมวันนี้ อ้าวตามด้วยผักเลย นี่เลย กระชายซอยใส่ลงไป นี่ก็ ใบชะพู แล้วก็ชะอม คู่กันกับแกงหอยต้องใส่ นะ แล้วก็พริกซอยใส่ลงไปเลย ทีเดียวหอยสุกไม่ยาก อืม อ่ะได้ที่แล้วหัวกะทิลงไปเลยราดไปแบบนี้ แกงคั่วมันต้องมันๆหน่อย นี่ นี่เลย ช่ำๆ แกงคั่วหอยขม นี่เลย ตอนนี้เสิร์ฟเลย สุกไม่ยากหอยขม อ่ะไปเสิร์ฟใส่หม้อ แกงคั่วหอยขม ไปเสิร์ฟเสิร์ฟใส่หม้ออย่างนี้เลยอืม อืม อืม ตอนนี้ก็พร้อมลุยเลยเป็นแกงคั่วหอยขม